เฮ้พี่น้องเห็นบ่ขี้กระเดือนนอนเช่าจิไปอ้อยตัวปลาหนอในโอ้ยหนอฮาสเต็กยังลุกไปบุกเบ็ดโอ้พี่น้องอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วพี่น้องจับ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 ไปได้เด้อ่วยบอกแล้วว่าอยู่กับเบรกล่อในม้อนสิบพาดโอ้มาอีกแล้วประลาดประลาดโอ้พี่น้องปะป่งปะงตัวอันตรายพี่น้องก็ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอร์คลอสเซเว่นคือวันนี้เราจะไปชายเบ็ดนะครับพี่น้อง เราไปกับน้องสายเขาสองคนเนาะว่าเขาไปใส่เบ็ตเราหอันเออพอดีเ่าคอเขามาว่าเออสะไปขอถ่ายคลิปให้พี่น้องเ่าเบิ่งเนาะเบตถ่ายคลิปไปใส่เบ็ดเนาะเบตตุกเออเบตปักเออช่วงนี้พี่น้องนี่แล่นน้ำเขาเกือบประทานเกือบจนขาดเว้ยพี่น้องเว้ยมาพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปใส่เบ็ดกันเลยพี่น้องไปพี่น้องนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้เ่าก็บสมาฮ์ทอรันเอออยู่ท่าน้าแล้วเนาะพี่น้องอู้เป็นตะซ้อนสุดพี่น้องเว้ยสองนี้จะมีอันคลิปแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาได้บันไดเฮ็ดเวียกเขาจะไปน้ำคนอื่นเนาะ มานี่พี่น้องน้องสายเฮาคนนึงแนะนำตัวให้ได้ซื้อยังซิงซื้อซิงเนาะเออซื้อซิงซื้อยังอะไรนี่คิมเนาะซื้อคิมเนาะอ่านี่ก็เบ็ดเบ็ดอันเบ็ดมีแต่ซัมมี่บอเบ็ดนะเลยโดยนี่นี่ก็เบ็ดเบ็ดเขาแบบนี้เนาะเอาเบ็ดมาใส่แล้วก็เอาเอาย่างให้เป็นดันอ้อยมันไงขี้กระเดือนแม่แล้วเนาะขี้กระเดือนเขาเอาขี้กระเดือนเนาะพี่น้องเฮ้พี่น้องเห็นบ่ขี้กระเดือนนอนเช่าจะไปอ้อยตัวปลาเนาะได้เห็นบ่ขี้กระเดือน เดี๋ยวนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้องดูนี่เขาก็จะเอาเบ็ดเบ็ดเป็นพี่น้องเขาจะไปล่านี่เขาเอาเบ็ดออกมาเป็นปักน้องนี่นี่เบ็ดเอ้ยฟิวก็ดีไว้พี่น้องอ่ะอ่ะนี่เอาใส่ขี้เดืเอนใส่เบ็ดแต่ก่อนผมใส่ลายได้พี่น้องดูมัานลายใส่เบ,บ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผ่อมันมีวัคซีอนอะไรต่อยไปน้ำผึ้งอื่นไท้ายพี่น้องเบิง่งเนาะมาพี่น้องให้เป็นไปเลยพี่น้องเอ้ยน้องี่เป็นมี่ สำนีพอแล้วเนาะตัดทิมเดีราเนี่มาเกาะอ,อีกจะทำไปเรื่อยๆนะครับผู้ชหน้าป้ายแล้วก็แทนทาวซิ่งอันเป็นคนอันไซเบ็ดเนาะแล้วเราทอใส่ให้พี่เรียนให้เล่าเราก็สิพายเยือไปเนาะคิม hey. เฮี่็นบอน,น้องใายเพิ่นดูมั่นได้เฮี hey. ่พาย่า้วิวคตรดีเลยพี่น้องเอ้ยคตรขาดเลยพี่น้องคตรไดเลยพายเหือไปเนาะพอดอันบอลอันพอเรียน บอนคักๆบ่อนสีม่านๆหน่อยบ่อนคันคากแนี้ในบนแบบนี้เนาะเขาต็ดแบบนั้นเนาะเดี๋ยววิธีกาใส่เบ็ดก็ประมาณนี้นใส่แบบนั้นเนาะแล้วไปฟักฟักอันยู่พืชท่านบใหยอัน้ำเมือนแห้วพิดเนาะพี่นี่เราะใส่ต่อ่น้องตอนี่ ต้องใายเพิ่นขึ้นนี่ก็สาน้ำนี่เนาะสาน้ำเหี่ยได้พี่เนาะเดี๋ยวเขาน้ำตอนได้สาน้ำออกได้ไหมเด็ดหักไปไปเนาะไปต่อโอ้โถงนี่ต้องใส่ได้ใส่น้ำช่วงน้ำคุ่นแบบนี้เนาะเขาใส่เบ็ดเนาะต้องน้ำใส่ใส่มันละนั้นมันบ่มีปลาเนาะปลาเขาจะบากินเขาม่กินตอนน้ำคุ้นเด็ดพี่เนาะบรรยากาศโคตรได้อยู่กับธรรมชาติท่าปูท่าปลาเนาะเขาใส่ใส่ต้อนน้องเขาป้ายเนาะก็ไป้มันนี่ต้องไปยุ่นเนาะ น,อน้องสายเพืพเ่อนผ้าเฮือเข่าบอลที่มีก๊อกไม้เนาะบอลที่มาอยากมีเพิ่มๆหน่อยนึ่งเนาะพี่น้อง,นอองเนาะเราใส่เบ็ดนี่เห็นบอลเห็นบนอลเ,อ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 เอพื่นกำลังใส่เบ็ดอยู่เนาะเฮ้าเอ้ยจับเหืออะได้อบ่เราใส่อยู่เลือกมาเบ็ดอันนี้เนาะใส่อยู่แคมน้ำแบบน,น,นั้นนพี่น้องเนาะใส่เลือกลายมันก็น,น้ำจับไปพี่น้องผมเลสโกเลยไปเลยพี่น้องไปไปต่อ นะพี่น้องหลังจากที่เราอันข pues ี้เหือไปแล้วก็ให้น้องใส่อันไปอันใส่เบ็ดแล้วนอยนึงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เ่าสิประมาณนั้นเดี๋ยวนี้เ่าสิเอาย่างอันไปใส่เบ็ดต่อเนาะเพราะว่ามันขี้เหือมันไปแล้วมันยากสิย่างเอาพี่น้องไปมาเลยมือก้อนตัวนี้ยังไม่ด้ใส่เหงื่อนาะเขาต้องใส่เหงื่อมันก้อนใส่ขี้กระเดื่อกนั่นนะจักมาจัดจัดจรวดของดีไว้พี่น้องลำบากทุกทุกส่วนมันมีกองราด พี่บอกพี่น้องเราต้องไปสอกบอลนี้หรอบอลแดนนี้หรอบอลอันมันร่มปุยร่มปุยบอลที่มันมันมีน้ำแห้งเราพี่น้องเนาะเสียบเบ็ดใบแล้วก็เฮ็ดวันนี้กวาดไกวหน่อยกวาดบอลนี้เนาะไกวเอาใส่บอลที่มันอ่าบอลที่มันบ่มีกกไม้เนาะไปเนาะไปต่อไปได้แล้วมั้ย ตกใส่โให้มันห่างกันไลยแล้วก็ไฮโบไฮมันติดกันหล่เนาะพี่ห่างกันไล่ยเ้เก็เสียเวล่างติดกันไลาย้เราก่เนต้องเบื้องตางนะเราต้องเบื้องกันบนใดที่มันเหมาะสมจะมีปลานเห็นบ่เห็นบ่มันตรงมันใบมีเพื่อมเพื่อมแบบนี้นี่งแน่นอนมันตรงมีปลาเลย เราควักควักควักไปมีเนาะควักออกมาหรอตัวนี้เสียบมาพี่น้องสำเร็จอันกันอันไซเบ็ดของหอเนาะพี่น้องเนาะคือว่าตอนนี้เราไซเบ็ดสำเร็จเป็นทีละร้อยนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็เราจะไปพักประมาณอันจักสมูงหอยจึงไปอันปะไปน้ำเบ็ดทันไปเบื้องเบ็ดทันหอแซน ประมาณหนึ่ส่วโมงหลอวะโซ่สมวงประมาณหนึ่งส่วโมงเนาะก้เอาประมาณหนึ่งส่วโมงหรอก็ไปเบิ้งอันเบ็ดอันเฮาที่ยวใส่ตะกี้มันไปป่าหน้ามันแล้วกูกับบุคุภาษาลาวเขาว่านี่ยไงภาษาไทยพุ่มก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบันใดโอ้ยน้อยฮาสเต็กยังยังลุกไปบุกเบ็ดไปป่าเบ็ดโอ้ยน้อยเด็กเโอ้ไปเอาไปเบิ้งเบ็ดเนาะไอ้ไอ้เนวได้เนวได้จิตใจติดแล้วติดแลรุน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 พี่น้องเงียบนะ โอ้ยพี่น้องปลาปองปองตัวอันตรายพี่น้องมาเบิกโซยเบิกนี่ตัวอันตรายตัวนี้เลยอันกัดเบ็ดเฮานี่ปลาปองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนี่ยิงสิงโซตึ้มซึ่งเนี่ปลาปองนี่ยตัวอันตรายเนะตัวนี้ตัวกัดเบ็ดเฮานี่อันนี้เฮาก็จะเอากินเนาะมันเป็นปลาคือกันไปไปตัวเลยพี่น้องมันต้องได้ปลาลาดตรงมาเนาะปลาลาดปลาลาดโอ้ยตัวนี้บ่ถึกเนาะพี่น้องเราจะใส่ตัวเนาะโอ้มามาเบิกเบ็ดขาดอีนอ้ําพี่น้องเนาะตัวนี้ขาด สงสัยมันปลาปองเนาะมันขาดได้เบ็ดตัวนึงเห็นแต่สายเนาะขาดแล้วนี่โอ้ยโอ้มาอีกแล้วปลาลาดปลาลาดสู้สู้สู้สูส้ปลาลาดนี่เห็นบ่ปลาลาดเด้พี่น้องจะไปพี่น้องปลาลาดมีแล้วเนี่ยพี่น้องคอยบอกแล้วว่าอยู่กับเบคกรอเนาะหน้าสิบพาดเห็นบ่ปลาลาดฮะ บรอยากจะโชว์นะฮะโคตรเท่เว้พี่น้องแต่ว่าปลาลาดน้อยเนาะแต่ว่าอู้คันแนนนำน้ำคุณเนาะสุดยอดเลยน้ำทานี่ยนี่ปลาลาดใหญ่ใหญ่พี่น้องมามามาเดี๋ยวจะโซ่โซ่์ยุกอ๋อนี่ยเนาะเ็นบ่ปลาลาดเดี๋ยวได้ปลาลาดโซ่ตัวแล้วเนาะไปต่อพี่น้องไปไปซาดูซาดูซาดุมันต้องได้นะครับท่านผู้ชมฮะ อะไรเนี่ยเงือบประมดเหรสียบสายบังเตาแล้วรุนอยู่นะครับผู้ชมตอนนี้เฮากำลังรุนอยู่เนาะว่าสดไนหรามอมเบ็ดมันติดเนี่ยทำมันโอ้ยเยสเเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วตบปาตบปาย่ามาเบิ่งต้นยังต้นยังต้นยังโอ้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 ปากังเห็นบ่เห็นบ่ปลากฮึงบ่ปลากฮึงบ่โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องน้อยเฮนบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเริ่มเห็นแล้ว โอ้พี่น้องมาพี่น้องเอามาสัวด้อนี่พี่น้องเห็นบ่ตัวปลากังเนาะพี่น้องเขาได้ปลากังเนาะแต่ว่าอันนั้นต์ประโมันลดแล้วเห็นบ่ทรายมันเข้มเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องมีรุ่นเด่นพี่รุ่นเด่น้องพี่น้องมันต้องมานี่ถึอแล้วถึอแล้วถือแล้วพี่น้องถึอแล้วพี่น้องจะตายพี่น้องเขาต้องสัวเนาะพี่น้องเลยเห็นบ่เห็นบ่ปลาย่างอันนี้เห็นบ่ปลากังเด้อพี่น้องเห็นบ่ อยได้แล้วเด้อปลากังพี siglo, ่น wow, oh, ้องจะตายเนาะงมันนี่มีปลายจะยั่วเนาะพี่น้องจะให้น้องสายอันไปเบิ่งันเบ็ดเนาะถือเลยบอไปวังมันถืกอะโอ้พี่น้องอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วพี่น้องจับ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 ไปได้เด้อปลากังบ่เอ้โซโซโซคิมโซโซโซเน่เห็นบ่เห็นเวปลากังเลยดิโซขักแพ้เล้วน้องสายเฮาเก่งเลยมามาจะไปพี่น้องเราคอยจะไปตัวนาะพี่น้องเอาใไปลายลายลดพี่น้อง

ตัวหนึ่งปลาค่างเติมตัวหนึ่งสามตัววปลาปองแล้วก็ปลาลาดอีกเนาะโอ้ยปลาลาดขวาย,ยังไม่ตืิมสองตัวนะพี่น้องเนาะเด้พี่น้องเขาได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับอันรอบที่หนึ่งได้ทั้งหมด 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาได้แปดตัวรอบที่หนึง่งพี่น้องแต่ว่ารอบที่สองอันพมจะบ่ได้ไป ยามเบ็ดอันนําอันอ่าน้ำน้องซายเนาะเพราะว่าคอยยักกินข้าวตะเกียร์คอยหิ้วเข่าเนาะพอบ่ได้กินข้าวเนาะอ่าคอยไม่ได้กินข้าวมาแล้วก็เดี๋ยวนี้ยักข้าวแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พ่อกันคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สิให้ท่านน้องซายซองคนไปยามเบ็ดตัวเนาะสำหรับเฮาก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะบายท่านผู้ชมพ่อกันคลิปใหม่ออกกาบปลากรอบกันเด้อ